มาตรา 180 ภายหลังเวลาอันให้สัตยาบันได้ตามมาตรา 179 ถ้ามีพฤติการณ์อย่างหนึ่งอย่างใด ดังต่อไปนี้เกี่ยวเนื่องกับโมฆียะกรรม โดยการกระทำของบุคคล ซึ่งมีสิทธิบอกล้างโมฆียะกรรมตามมาตรา 175 ถ้ามิได้สงวนสิทธิไว้ แจ้งการใด ให้ถือว่าเป็นการให้สัตยาบัน อนุ 1 ได้ปฏิบัติการชำระหนี้แล้วทั้งหมดหรือแต่บางส่วน อนุ 2 ได้มีการเรียกให้ชำระหนี้นั้นแล้ว อนุ 3 ได้มีการแปลงหนี้ใหม่
ก็ที่คุณเพชรบอก 102
อนุ 4 ได้มีการให้ประกันเพื่อหนี้นั้น อนุ 5 ได้มีการโอนสิทธิหรือความรับผิดทั้งหมด หรือแต่บางส่วน อนุ 6 ได้มีการกระทำอย่างอื่น อันแสดงได้ว่าเป็นการให้สัตยาบัน